สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ เปิดราคา บาร์มันเลือดร้อย พร้อมใบ พี่น้องครับ เน้นนะครับว่าวันนี้พลาดไม่ได้ ด้วยประการทั้งปวงเลยพี่น้องเพราะว่า เลือดร้อยราคาถูกจริงๆพี่น้องครับถูกมากด้วยนะฮะในสายตาของผมนี่คือแบบโอ้โหซื้อได้เลยนะครับผม เอาละครับวัวอยู่ที่ ชลบุรี นะครับผม แหมฝนกำลังจะตกซะด้วยพี่น้องวันนี้ไม่มีแสงแดดนะครับแต่วัววันนี้มีให้ชมราคา2ตัวนะฮะเป็นตัวผู้แล้วก็ ตัวเมียนะฮะอย่างละ1ตัว นะครับผมพิกัดวัวอยู่ที่อำเภอเมืองเลยครับผม อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะฮะเอาละครับฝนเริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมให้ดูตัวแรกก่อนเลยนะฮะเป็นตัวผู้นะครับพี่น้องครับ ตัวผู้ ชื่อนะฮะมิสเตอร์บีนะครับผม B ในวงเล็บนะครับก็คือเป็นของบอยบาร์มันหรือว่าหมอบอยนั่นแหละพี่น้องนะฮะแบรนด์นี้ผมจำได้ชัดเจนเลย B Red Rojo Magnum Sting นี่คือชื่อเต็มนะครับ102เกิดเมื่อวันที่7เดือน3ปี2019เฉลี่ยอายุประมาณ3ปีกับอีก7เดือน พี่น้องครับพ่อของเขาคือ 3X HK Oro Rojo 800พี่น้องครับ สายบนก็คือ HK 336นะฮะบนขึ้นไปอีกพี่น้องครับ HK อเมริกา 435/2 เป็นไงฮะสายบน สายล่างพี่น้องครับแม่ของเขาก็คือ B นะฮะ B ก็คือบอยนั่นแหละครับพี่น้องครับ B Lady Sara Red 63 สาย JS 493/5 นะฮะ บนขึ้นไป ล่างลงไปอีกก็คือสติงเล 10/0 พี่น้องครับ เอาละครับทีนี้มาดูเนื้อดูตัว นะฮะใบหน้ารอ บามันแดงโบ๊ทครบเครื่องคลิปหูนี่ดำนี่ผมจ่อกล้องให้ดูใกล้ๆเลยวัวเชื่องมากพี่น้องครับแข้งขา นะฮะขาดำนะครับผมกะโหลกใหญ่นะฮะหน้าหล่อตะโหนกตั้งตรงพี่น้องครับแข้งขาดี นะฮะปลายลึงดำไข่ดำ พี่น้องครับโคนหางสวยกระทู้ขาใช้ได้นะครับผม นิดเดียวพี่น้อง มีฝีตรงโคนขานิดเดียวแต่ แห้งแล้วนะครับเริ่มแห้งแล้วนะฮะ เนี่ยนะครับโลโก้ B ตัว รหัสคือ102พี่น้องครับตรงตามใบเพชรนะครับนะ เอาละครับทีนี้ มาดูราคานะฮะก่อนที่ฝนจะเทลงมา ราคาเปิดไว้ที่ 100,000 กับ 5,000 บาทพี่น้องครับต่อรองได้นะฮะต่อรองได้ด้วยวัวสูง160บวก นะครับผม คุมฝูงได้สบายเลยนะครับอันนี้คือยืนยันนะครับเลือดร้อยมีใบเพชรครบ นะครับผม มีใบเพชรครบเลยนะฮะ สูง160บวกลูกของ โอโลโลโจ800นะครับผมเนี่ยฮะเดินอยู่เนี่ยฮะตำหนิไม่มีนะครับผมท่าเดินให้ดูเลยนะครับฝนกำลังตกพอดีเลยเนี่ยแหละฮะพี่น้องครับ100,000 กับ 5,000 บาทต่อรองได้ราคานี้ไม่รวมค่าจัดส่งพี่น้องครับเอาไปคุมฝูงเอาไปต่อยอดได้เลยตัวนี้นะฮะแบรนด์นี้การันตี ความเป็นสายพันธุ์ความนิ่งของสายพันธุ์ได้เลยนะครับผมก็คือของหมอบอย แห่งเมืองฉะนั่นเองนะฮะถ้าใครติดตามดูก็จะเห็นเคลื่อนไหวทาง Facebook อยู่บ่อยๆนะครับผมบอยบาร์มันเด็กเมืองฉะนะครับนี่แหละฮะ150,000 บาทพี่น้องต่อรองได้ฝนลงเม็ดแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับ เอาละครับลำดับถัดมาเป็นตัวเมียพี่น้องครับ สายนี้ SK ทั้งใบพี่น้องครับบนล่างเป็น SK หมดเลยมารู้จักชื่อเขาก่อนนะครับ Miss AUL 182 เกิดเมื่อวันที่ 4 เดือน 2 2018 อายุ 4 ปีกับ 8 เดือน นะครับผมเคยมีลูกมาแล้ว 1 ตัวตัวที่ 2 เพิ่งผสมไปเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมาเนี่ยแหละพี่น้องครับ ใส่เจ้า โทนี่นะฮะ เจ้าโทนี่ 5/91 เป็นน้ำเชื้อนอกนำเข้านะครับผมนำเข้าโดยณรงค์ชัยฟาร์มพี่น้องครับ AUY นะฮะโลโก้ 182 ชัดเจนนะครับผม แม่ของเขาคือ AUY 137 สายบน SK 245 นะฮะบนขึ้นไปอีก SK 466 พี่น้องครับ <coughs> สายพ่อก็คือ SK 380 นะครับผม แล้วก็ สายล่างของพ่อก็คือ SK 425 แล้วก็ SK 666 นะครับผม ฟังไม่ผิดนะครับเป็น SK ทั้งใบเลยใบเพชรนะฮะส่วนสูงอยู่ที่ ประมาณ 145 บวกพี่น้อง เนื้อตัวดีนะครับ <coughs> โบ๊ทครบเครื่องนะฮะ หูดำเกือบทั้งใบเลยนะฮะจมูกดำกะโหลกสวย นะครับผม <coughs> นมไม่มีติ่งนะครับ สถานะคือผสมแล้วผ่านแล้ว1รอบนะฮะรอบที่2กำลังจะผ่านนะครับผมก็คือยังไม่สามารถประกันท้องให้นะครับผมก็คือพูดง่ายๆว่า เอาไปลุ้นเอาได้เลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมให้ดูช่วงท้าย เนี่ยฮะ เพศดำสนิทนะครับ โคนหางสวยนะฮะข้อขาดี นะครับผม วัวกะโหลกใหญ่นะครับผมใบหน้าสวยนะฮะจมูกดำขีบหูดำ <coughs> ราคาเปิดไว้ที่ <coughs> 125,000 บาทเท่านั้นเองพี่น้อง 125,000 บาทนะฮะฟังไม่ผิดนะครับ 125,000 บาทต่อรองได้นิดหน่อยพี่น้องครับ <coughs> เอาละครับพี่น้องฝนกำลังตก ราคาเหมานะฮะ ยกเลย2ตัววันนี้ เปิดไว้ที่ 225,000 นะครับผมราคาเหมานะฮะ 225,000 ต่อรองได้นิดหน่อยราคานี้ไม่รวมค่าจัดส่งพี่น้องครับฝนเริ่มหนาเม็ดแล้วนะฮะยังไงสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ